ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จอะค่ะชาวสองพี่น้องอะค่ะก็มาจากมองโกเลียเป็นกะเหรี่ยงโปเจ้าค่ะ ที่นี่จะมีนักเรียนทุนจากปาปากยอโป่งลึกบางกลอย
อืม
แล้วก็มีชาวสองพี่น้องจากกะเหรี่ยงโปอย่างเงี้ยค่ะมาร่วมด้วยช่วยกันเจ้าค่ะ
ค่ะ อืม
เป็นที่คุณแม่สร้างไว้ให้ด้วยเจ้าค่ะ
อืม ค่ะ
เรียกว่าตาลากลับบ้านเท่ากับว่าท่านได้กลับบ้านที่นี่ เพราะว่าที่เนี่ยเปรียบเสมือน ชนเผ่ามองโกเลียได้เคยมาอยู่ที่นี่ได้มาต่อสู้ร่วมกันที่แบบว่าเป็นชาวสองพี่น้องที่ช่วยเราต่อสู้จนสำเร็จ
อ๋อค่ะ
ชนะอะค่ะ
อืมค่ะ
ก็เนี่ยหมู่บ้านสองพี่น้องที่ห่างจากที่นี่6 กิโลเจ้าค่ะ
อ๋อหุบเขาโพธิสัตว์อ๋อถนนตัด ทางนี้ไปไหนโยมตรงนี้
ทางนี้ไปหมู่บ้านสองพี่น้องเจ้าค่ะ
แล้วถ้าไปแก่งกระจานที่อุทยานตรงไปอีกใช่ไหม
ค่ะ ออกจากนี้เลี้ยวขวาไปแล้วก็ตรงไปอีกประมาณ10 กิโลเองเจ้าค่ะ ห่างไปนิดเดียวเอง
อันนี้ห่างชายแดนไหมโยมตรงนี้ห่างชายแดนไทยพม่าไหม
ห่างเจ้าค่ะ ห่างเจ้าค่ะ